ครับ สวัสดีครับ ปีน้อง เอฟ ซี นะครับ นี่ก็แต่เจ้าแมลงนี่มาใส่หนูไว้นะครับ แมลงนี่มาใส่หนูไว้แล้วก็บ่ได้ถ่ายคลิปนะครับ ตอนใส่เพราะมันค่ำเนาะมันห้าโมงป่ายแล้วมันจะมืดแล้วครับ ก็เลยขัดใจใส่เนาะ นี่ครับ <laughs> อ๋อกะหมายเดิมครับ แหวนซะนี่ครับ มาที่เราไปพอกันเลยเนาะ ก็มาใจรอบเดียวนี่นะครับ ใจเสร็จแล้วก็เก็บเลยเนาะเพราะว่าแม่วันตอนเจ้าบ่มีเวลาอยู่นะครับบ่มีเวลาเพราะว่าไปทำงานนะครับก็เลยมาใส่ไว้ตอนแมลงนั่นน่ะ มาพอกันเลยครับ ว่าจะมีตั๋วก็เพราะว่าตอนแมลงนี่มาพอยังมีหอยหอยคบหญ้านะ มีหอยคบหญ้าจะหลายนะครับ แล้วก็มันเตียวอยู่ แหวดสะหลุมเนี่ย เรามาพอกันเนาะ นี่ครับ นี่ครับ มันเตียวอยู่แหวดสะนี่นี่เป็นสะนะครับ นี่นี่นี่สะ เป็นน้ำนะครับ ก็เลยมาลองใช้ไว้เนาะ มาเอามาดูกันเลยครับ อ่า มาพอกันเลยดีกว่า อันนี้มีกอ นี่ครับ โอ้ มีบ่วงอยู่นี่นะครับ นี่ใส่บ่วงไว้นี่เนาะ นี่ครับ ใส่บ่วงไว้นี่เนาะ นี่ครับ นี่ นี่อันเนาะครับ นี่เห็นอันนี่ตัววิ่งก็ นี่ครับ ใส่ตึงบ่วง ไป ใส่ตึงบ่วง ใส่ตึงแคปครับ ใส่กับวงเดือนนะครับ เนาะ นะครับ ไปละสองเนาะ หลังนี้ นี่ก็ยังมาวิ่งนะครับ เป็นบ่วงเนาะ นะครับ ใจเร็วๆเลยนะครับ มันมีอยู่สิบกว่าหลังนี้ครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นกับวงเดือนนี่ครับ ใส่ไว้ครับ บ่มีเนาะ ครับ เดี๋ยวก็จะเก็บเลยนะครับ เดี๋ยวขอ พอกันเนาะ หนูน่าจะออกดึกนะครับ น่าจะออกดึกหน่อย นี่ครับ อันนี้ได้ใส่ไว้ก่อน อันนี้ นี่ได้ใส่เนาะ ไปครับ ไปต่อครับ ไปเรื่อยๆครับ ไปเลยครับหนูน่าจะออกดึก พอแล้วนะครับ เพราะมันเคยโดนแล้วเนาะ ก็จะออกดึกหน่อย ดึกนั่นแหละฝือๆใกล้เจ้าพุ่นนะครับ นะครับ นี่แหมหลังหนึ่งเนาะ นี่ครับ มีหอยครบแง่นะ นี่บ่มากินเนาะ ไปต่อครับ หลายหลังแล้วนี่ สี่หลังห้าหลังแล้วครับ นะครับมันก็จะเหลือบ่กี่หลังอะ แต่มันจะอยู่ลายปุ้นนะครับฝั่งฝั่งนี้อย่าบ่ค่อยมีเนาะ ฝั่งนี้บ่บ่ค่อยมีหอยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอลายปุ้น มันมีขุยอยู่นะครับแต่ว่า มีขุยมันแต่ว่าบ่ได้ตัวมันนะขุยนี่นะ ใส่แล้วก็บ่เคยโดนนะครับ หลายรอบแล้ว เดี๋ยวไปพอกัน มาลุ้นกันดีกว่าครับ มาครับ นี่ครับมีขุยนี่ นี่ครับขุยนี้ แล้วก็มีบวงอยู่นี่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ นี่ครับ มีขุยอยู่นี่นี่ หูใหญ่แล้วอู้มีขี้ออกมาแล้วครับนี่ครับ แต่เจ้าหมูมี นี่ครับขี้มันอะ เนี่ย นี่บ่ออกเตี้ย บ่ออกเตี้ยครับ กับนี่ก็มาลั่น กับก็อยู่นี่ครับนี่นี่ บ่ออกเตี้ยครับ เนี่ยมันออกดึกอะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูหลังนี้ครับ นี่ก็บ่มีเตี้ย บ่ออกมีขี้น่ะ แล้วขี้อยู่หั่นน่ะ นี่ก็บ่มี ถ้าจะเหี่ยวแล้วครับ ถ้าจะเหี่ยวแล้ว ถ้าจะเหี่ยวแล้ว คืนนี้นี่ก็บ่มีครับ โอ้ย เหี่ยวแน่นอนครับ โอ้ อ๋อเสียงป่า นึกว่าเสียงหนูครับ น่าจะเหี่ยวแล้วครับ อุ้ย โอ้หลังนี้มากินมดแล้วมาลั่นครับ นี่ อุ้ย นี่ครับ ไม่กินนะ เนี่ย เข้ามดหนึ่งเลย ครับนี่ ผมใช้เข้าไว้แบบนี้ นี่ครับ เนี่ยแล้วมีขี้อยู่นี่ใหม่ๆสดๆเลยเนี่ย เนี่ยขี้มันเนี่ยเนี่ยเนี่ย เออ รอดไปนะครับ หลังนั้นครับ พอหลังไหมครับ หลังนี้ครับ อุ้ยลั่นนะครับ โอ้ลั่นแต่บัดติด ลั่นเนาะ โอ้ โอ้โหมาโดนหลังเพ่ครับ นี่ฮะ นี่ครับ อืม เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวขออย่าตั้งกล้องก่อนนะครับ ตั้งกล้องกันเนาะ ครับ ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งครับ โอ้บ่ได้หันนะตะกี้ครับ เกือบได้นี่นะครับ อย่างน้อยก็มีตัวแล้วเนาะ มีแต้มแล้วครับ อย่างน้อยก็มีหนึ่งแต้มแล้วครับ ครับเดี๋ยว เอามาให้พอเนาะ นี่ครับเดี๋ยวมาให้พอนะครับ ครับ โอ้โอ้โอ้นี่ครับ นี่ครับหนึ่งแต้มครับ ยูฮูหนึ่งแต้มครับ เดี๋ยวกันนะครับอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย นี่ครับ นี่หนึ่งแต้ม นี่ครับ หนึ่งแต้มครับนี่ครับหนึ่งแต้มครับ โอ้ยได้แต้มสวยๆเลยครับ ใส่กับงามอยู่นะครับ ใส่อย่างน้อยกับประมาณสัก สองขีด นี่ครับ สวยเลยสวยเลยครับสวยเลยครับ นี่ครับสวยเลยครับ เก็บกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวแปลงบ่วงนี่ก่อน นี่ครับ เรียบร้อยครับ ไปครับ ไปพอจุดต่อไปนะครับ ครับ เดี๋ยวพอจุดต่อไปครับ มาละหนึ่งแต้มครับ ยังดีนะครับที่ได้ตั๋ว เนาะ ยังดีที่ได้ตั๋วครับ นี่ก็เป็นหมายเก่าผมนะครับ เมินละ เป็นติดแล้วเนาะ บ่ได้มาใส่ครับ เจ้าก็เลยมาพอ ก็เลย ปะขุยมัน ไอ้ปะ ไอ้ห้อยกินครับ นี่ครับ นี่แหมหลังหนึ่งนะครับ นี่ครับ มันก็มีห้อยอยู่นะครับเนี่ย หอยเตียว แต่ว่ากี่หลังแล้วครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนี่ครับ โอ้โห หลังนี่นี่ ใส่ดักไว้เลยนะครับ สองหลัง นี่ครับ สองหลัง นี่ครับ หอยเบิ่นอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นไหมครับ หอยครบอ่ะ เนี่ยครับ เนี่ย เนี่ย นี่ครับ เต็มเลย ครับ นี่ครับ ได้สองหลัง แต่ผมพูดจะได้ก่อนเนาะ ครับ หอยเต็มเลย นะครับ พอต่อครับ หลังนี้ครับ ยังเฉยอยู่ครับ เฉยอยู่เนาะ พอต่อครับ มีก็ น่าจะมีอยู่นะ นี่ก็ว่ากันครับหลังนี้ เอานี่ก่อนนะครับ นี่เนาะ มีหูอยู่นี่ครับ นี่ครับผมใส่ไว้นี่ นี่ใส่ไว้นี่หลัง นะครับ หลังก็มาลุ้นกันเนาะ ครับเนี่ยก็เป็นซะนะครับ หลังนี้ครับ โอ้ หลังนี้ยังมองมุนนี่ ฮะ ต้องมีตัวนะนี่ มีตัวพานนะนี่ อืม ไปครับไปต่อครับ ต่อครับ นี่ก็บ่มีเตี่ยเนาะโจนเตี่ยครับ โจนนะครับ โจนเตี่ยก็น่าจะหมดแล้วนะครับ น่าจะบ่มีละ นะครับ เป็นหูนี้ อันนี้ครับอันหนึ่ง นี่ก็บอกนี้นะครับ ลั่น เฮ้ย ได้ตัวเดียว นี่ครับ นี่ก็บ่มีละ โอเคนะครับก็ได้ตัวหนึ่งเนาะครับ สรุปผลงานก็ได้ตัวหนึ่งนะครับ เนาะ ก็จะได้กับฝากติดตามตัวนะครับจะได้ว่างก็จะลงคลิปให้นะครับ ว่างก็จะไปใส่ลงคลิปให้เนาะครับ ก็ จำเป็นได้ใส่ไว้อะครับเพราะว่า ผมมีเวลามาใจเนาะตื้อลักอะ น่าจะเป็นวันผูกแมลงเนาะครับ ครับสำหรับในคืนนี้ครับก็พอเพียงเท่านี้ครับไปรับแล้วครับบ๊ายบาย